เรามาดูมุมโหดกับมุมใจดีของคุณกันดีกว่านะคะ สวัสดีนะคะ ธรรมะผ่านไพ่นะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มุมโหดของคุณนะคะ กับมุมใจดีใจดีนะคะ คืออะไรนะอ่ะคนรอบข้างนะ หรือว่า คนที่รู้จักคุณละกันค่ะ มองคุณว่า มุมโหดเป็นยังไง มุมใจดีเป็นยังไงนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ความโหดของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เวลาใครทะเลาะด้วยก็ต้องร้อนๆหนาวๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่า คุณน่ะ คือมีสองแง่ในความโหดนะคะ คือ มุมที่ ถ้าเกิดไม่อยากคุยเนี่ย คือคุณน่ะพูดแรงแล้วก็เดินหนีได้เลย <laughs> พูดแรงแล้วก็เดินหนีได้เลย หรือคุณพูดแรงจนเขาเดินหนีไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นะ คุณเป็นคนที่ถ้าขัดแย้งกับคุณน่ะ คุณจะต่อสู้จนวินาทีสุดท้ายอะ <laughs> นะคะคุณเป็นคนที่แบบว่า ถ้าเกิดไม่ถูกต้องอะ ฉันค้านเต็มที่เลยนะ ถ้าถูกแล้วไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามาเอาเปรียบคุณนี่คือ คุณใส่เต็มที่เลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ว่าถึงแบบ ไอ้นู่นไอ้นี่นะ คือแบบว่า แบบจิกเข้าไปในหัวใจเลยนะคะ จนเขาเดินหนีเลยนะคะ แล้วบางทีเขาแบบรู้สึกแบบ ดาวเลย รู้สึกแย่เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือมุมโหดของคุณนะคะ นะ ส่วนมุมที่ดีของคุณก็คือคุณเป็นคนครบเครื่องนะคะ คุณเป็นคนที่แบบให้ความรู้สึกดีกับคนอื่นได้ในขณะที่อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่นะคะปรับตัวเองได้ดีนะคะ ปรับตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็ต่อสู้เก่งมากกับชีวิตนะคะ มุมดีของคุณก็คือ คุณก็สามารถแบบพา คนที่ คุณหวังดีอะ ถ้าเกิดคุณหวังดีกับใคร คุณอยากจะให้เขาแบบว่าได้รับสิ่งดีๆอะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนพี่น้องอะไรเงี้ย คุณก็สามารถที่จะทำได้เต็มที่นะคะ อยากจะให้เขานะคะไปสู่แบบ สิ่งที่ดีแล้วก็คุณหวังดีจริงๆอะ เวลาคุณหวังดีกับใครอะ แต่ถ้าคุณไม่หวังดีกับใครน่ะ คุณก็จะแบบไม่สนใจเลย แล้วก็ ปล่อยทิ้งเลย แล้วก็บางทีก็ ว่าเจ็บปวดเลย อะไรประมาณนี้นะคะเนาะนะคะ นี่คือมุมของคุณนะคะนะ คุณเป็นคนที่ นะคะ ครบเครื่องนะคะ ถ้าเกิดจะดีกับฉันก็หันด้านดีมาหาฉันแล้วกัน ถ้าเกิดจะไม่ดีกับฉันก็เตรียมตัว ฉันจะหันด้านไม่ดีไปหาเธอบ้าง เตรียมตัวขนลุกได้เลย อะไรแบบเนี้ย โอเคนะคะ ตรงกับใครบ้างนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็กลับมาพูดคุยกันได้นะคะ ด้านล่างคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณคนที่ติดตาม คนที่เป็นกำลังใจนะคะ โดยการกดไลค์นะคะไอ้เรื่องแบบนี้นะคะเนาะ ถ้าเกิดมีเรื่องให้คุณใจร้อนจริง ๆ นะคะ อยากจะให้คุณถอนหายใจสัก 5 ทีลึกๆเลยนะคะ นะ เผื่อคุณจะใจเย็นขึ้นนะคะเนาะ ถ้าคุณเจอเหตุการณ์ที่แบบว่ามันบีบคั้นจนคุณแบบ อื้อฮือ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้คุณใจเย็นนะคะเนาะ เพราะว่าอย่าสร้างศัตรูเพิ่มดีกว่านะคะเนาะนะคะ <laughs> จะได้อยู่ง่ายๆมากขึ้นนะคะ <laughs> นะคะเนาะ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ ถ้าเกิดอยากจะสร้างหรือว่าไม่ไหวแล้วอีคนเนี้ย แบบไม่อยากเจอหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าให้อภัยได้ก็ให้เถอะนะคะเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดู คนที่เข้ามาติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ <laughs> สำหรับวันนี้เท่านี้นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ